มีของกินหรอไปติดอยู่ในอวกาศ แปด เดือน เก้า เดือนเนี่ยจากภารกิจ แปด วันเป็น เก้า เดือนอาหารมันจะพอไหมอ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟัง ดูคุยไประหว่างพูดคลิปนี้เป็นการเตรียมอาหารของนักบินอวกาศนะ อาหารเนี่ยมีสาม สามช่วง สามช่วงด้วยกัน ช่วงที่หนึ่งคือช่วงอดีต อดีตเนี่ยอาหารจะเป็นรูปเหมือนยาสีฟัน เป็นอาหารบดอัดหลอดหรือว่าอัดเม็ด เพื่อให้สะดวกต่อการกินแล้วก็การขนส่งขึ้นไป อยู่ในช่วง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ต่อมาเทคโนโลยีเนี่ยได้พัฒนาไปนะฮะอาหารก็เปลี่ยนเป็นรูปแบบ freeze dry คือทำอาหารเนี่ยให้แช่แข็ง เอาน้ำออกไปแล้วก็แพ็คสูญญากาศเนี่ยส่งขึ้นไปในอวกาศ ซึ่งวิธีการกิน freeze dry มันก็เหมือนในโลกนี้แหละ เอาน้ำใส่เข้าไปแล้วก็เข้าสู่เครื่องอุ่น แล้วก็รอ eat ได้เลยนะฮะ ก็กินกันอย่างอิ่มหนำสำราญไป แต่ที่น่าสนใจคือเทคโนโลยีในอนาคตที่เขาจะสร้างอาหารในอวกาศโดยผ่านการเครื่องพิมพ์แบบ ทรี ดี เครื่องพิมพ์อาหารเพื่อที่จะพิมพ์อาหารออกมาแล้วก็ใช้ในการเดินทางในระยะยาวอย่างเช่นการเดินทางไปดาวอังคาร คือมันนานมากแล้วก็ต้องการอาหารที่ไม่สามารถส่งไปเติมได้ เพราะฉะนั้นต้องสร้างเองได้ในอวกาศแล้วจ้า แต่นี้คือในอนาคตเท่านั้นแหละโดยการส่งอาหารขึ้นไปเนี่ยเขาส่งทุกๆ สองถึงสาม เดือนอยู่แล้วนะฮะ ตอนนี้มียานอยู่ สาม ลำ ชื่อ Cygnus ของสหรัฐ ชื่อ Dragon ของสหรัฐ แล้วก็ของรัสเซียชื่อว่า Progress สามลำนี้ก็จะผลัดเปลี่ยนการส่งอาหารไป แต่ว่าต้นทุนเนี่ยสูงมากแพงมาก ยกตัวอย่างเช่นยาน Dragon ของ SpaceX นะของสหรัฐ คือการออกตัวครั้งหนึ่งเนี่ยจะต้องเสียเงิน หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านเหรียญนะ แต่ว่าในยานเนี่ยแบกอาหารเพียง หกพัน กิโลกรัมเท่านั้น เพราะฉะนั้นก็จะตก หนึ่ง กิโลกรัมต่อ สองหมื่นสามพัน เหรียญ และคนในนั้นเนี่ยจะต้องกินประมาณ สามพัน แคลอรี่ต่อวันนะ เช้ากลางวันเย็น แต่อาหารก็ไม่ได้น่าเบื่อนะ เป็นแสน แต่ก็มีให้เลือกหลากหลายเมนูเนี่ยทำ freeze dry ขึ้นไปขึ้นไป แล้วก็ไปอุ่นกินเอาเองข้างบน ซึ่งอาหารเนี่ยก็มีมากเพียงพอที่จะให้สองนักบินภารกิจ แปด วันอยู่ได้จนถึง เก้า เดือน คือมีการส่งขึ้นไปตลอดไม่ได้ว่าไม่ส่งนะ เอาล่ะ ใครอยากถามเรื่องไหนอีกเกี่ยวกับอวกาศเนี่ย คอมเมนต์ไว้เลยนะ เดี๋ยวจะเอามาเล่าให้ฟังวันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย